สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ ผมมีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยครับ ในช่วงเวลานี้เนี่ยได้มีผู้ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองกันอย่างมากหน้าหลายตาครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย นักร้องนักแสดง และก็ที่สำคัญก็คือมีนักการเมือง ทั้งนักการเมืองในปัจจุบัน และก็นักการเมืองในอดีต โดยเฉพาะอย่างยิ่งอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งออกมาทั้งสองคนเลย คือท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตร ที่ได้ใช้พื้นที่ของสื่อออนไลน์ Clubhouse ออกมาแสดงความคิดเห็นและการบริหารงานในอดีต ที่พยายามยกเอาตัวอย่างเฉพาะเรื่องที่ดีๆ ส่วนเรื่องที่เป็นคดีความจนต้องหนีออกนอกประเทศนั้นท่านไม่ได้กล่าวถึง ส่วนอีกคนหนึ่งคือท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเจ็ด หลังจากหลบเงียบๆไปตั้งแต่ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ เพราะว่าได้นำทัพในการแพ้การเลือกตั้งอย่างหมดรูป จนเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้ประกาศลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แต่ก็ยังคงเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์อยู่ และเมื่อมีการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดนครศรีธรรมราช แทนตำแหน่งของนายเทพไทยเสนพงศ์ ซึ่งท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์ก็ได้ไปปรากฏตัว แล้วก็ออกมาช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นน้องชายของนายเทพไทยอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็แพ้การเลือกตั้งให้แก่พรรคพลังประชารัฐอีก จนมีหลายคนออกมาพูดนินทาว่า ถ้าท่านอภิสิทธิ์ไม่ออกมาหาเสียงให้น้องของท่านเทพไทย ก็คงจะชนะได้เป็นสสไปแล้ว นี่แสดงให้เห็นถึงความนิยมที่ตกต่ำลงอย่างมาก ที่มีต่ออดีตนายกรัฐมนตรีคนนี้ จนวันนี้นายอภิสิทธิ์ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นการแสดงความคิดเห็นที่มุ่งโจมตีรัฐบาลและนายกลุงตู่ ซึ่งก็ไม่น่าจะแปลกใจอะไร เพราะเขาได้ประกาศตั้งแต่ต้นว่าไม่สนับสนุนให้ลุงตู่เป็นนายกตั้งแต่ยังไม่เลือกตั้ง แต่ที่แปลกใจก็คือเขากำลังจะเปลี่ยนอุดมการณ์จากนักการเมืองประชาธิปไตยที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขหรือกำลังจะสนับสนุนม็อบล้มเจ้า ซึ่งเราก็ต้องจับตากันต่อไปครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พอศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นายอภิสิทธิ์ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองว่า อภิสิทธิ์เสียดาย รัฐสภาคว่ำร่างรัฐธรรมนูญ รับแก้รายมาตราทำยาก วันเป็นระเบิดเวลารอการปะทุ เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า รู้สึกเสียดายต่อการคว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐสภา เพราะเห็นว่าควรใช้เวทีสภาในการแก้ปัญหา เพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อจากนี้เป็นเรื่องที่ยาก ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขทั้งฉบับหรือรายมาตรา เนื่องจากการแก้ไขรายมาตราก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะมีการผูกโยงกันไว้ จึงเป็นเรื่องอันตราย เพราะมีคนจำนวนมากเห็นจุดอ่อน ข้อบกพร่องของรัฐธรรมนูญ จะเกิดสภาพความอึดอัด แทนที่สภาหรือแม้แต่ประชาชนจะเลือกคนมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ก็ยังทำไม่ได้ จะทำให้เกิดความตึงเครียด และมีเสียงต้องทำอย่างไรถึงจะแก้รัฐธรรมนูญได้ ในเมื่อกลไกตามรัฐธรรมนูญไม่เอื้อให้ทำภายใต้รัฐธรรมนูญนี้ เมื่อถามว่ามีโอกาสเพิ่มแรงส่งให้ผู้ชุมนุมมากขึ้นจากการคว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ นายอภิสิทธิ์กล่าวว่า ถ้ากลไกตามรัฐธรรมนูญถูกจำกัดไปเสียหมด คนก็จะต้องแสดงพลังหรือแสดงออกในทางอื่น จึงน่าเสียดาย เพราะการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เป็นโอกาสที่ดีที่จะสร้างความปรองดอง และลดความตึงเครียดความขัดแย้ง เพราะจะเป็นเวทีที่นำความคิดต่างมาคุยกันในระบบได้ จึงเป็นเรื่องน่าเสียดายมากที่ตรงนี้ไม่เดินต่อ จึงอยากให้รัฐบาลคิดถึงหลักความถูกต้อง มองโครงสร้างระยะยาว อย่าเอาความสะดวกทางการเมืองระยะสั้นมาเป็นตัวชี้ว่าอยากทำหรือไม่อยากทำอะไร เพื่อประโยชน์ของตัวเอง และเพราะจะเป็นอันตรายจะทำให้เกิดความขัดแย้งมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าพลังการเคลื่อนของมวลชนอาจจะดูอ่อนกำลังลง แต่ผมเห็นว่าคนที่มีความคิดสนับสนุนข้อเรียกร้องแม้จะไม่ทั้งหมด ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความคิด นับวันคนรุ่นใหม่ที่เติบโตขึ้นมา ก็จะมีแนวโน้มเอียงไปในทิศทางที่เห็นด้วยกับกลุ่มที่เคลื่อนไหว หากไม่ตอบสนองอะไรเลย ก็เหมือนกับรอเป็นระเบิดเวลา ยิ่งสะสมประเด็นความขัดแย้ง ทำให้สถานการณ์ในอนาคตก็ยิ่งน่าเป็นห่วงมากขึ้น อดีตนายกรัฐมนตรีกล่าว ผู้สื่อข่าวถามว่า สโลแกนเลือกความสงบจบที่ลุงตู่ วันนี้ถ้าทัศนคติผู้นำยังเป็นอย่างนี้ ความสงบจะจบที่ตรงไหน นายอภิสิทธิ์กล่าวว่า ขณะนี้การที่สถานการณ์ความเคลื่อนไหวของมวลชนอาจดูเบาบางลง แต่สังคมกลับไม่ได้ขัดแย้งน้อยลง แม้ผู้ชุมนุมจะจำนวนน้อยลง แต่คนที่เห็นว่าจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง หรือระบบในหลายจุดมีแต่จะเพิ่มมากขึ้น ขณะที่ฝ่ายผู้มีอำนาจอาจพึงพอใจ บรรยากาศเอื้อให้ตัวเองรักษาอำนาจได้ และเกิดเหตุรุนแรงแบบสุดโต่งระหว่างการชุมนุมประท้วงมากขึ้น ก็จะเพิ่มความชอบธรรมในการหาความนิยม คือต้องเลือกเพื่อความสงบ แต่ทั้งหมดมันเป็นความสงบผิวเผินไม่ยั่งยืน มีแต่สะสมปัญหาสำหรับอนาคตประเทศ ถ้าคิดแต่จะรักษาอำนาจ ก็ไม่ได้ตอบโจทย์ประเทศอยู่แล้ว จึงอยู่ที่ว่าผู้มีอำนาจจะตัดสินใจอย่างไร เป็นบททดสอบว่าเอาผลประโยชน์ของใครเป็นที่ตั้ง นี่คือความคิดเห็นทางการเมืองของอดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ฟังดูแล้วก็ทะแม่งทะแม่งพอสมควรนะครับในเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างของรัฐธรรมนูญ ดูกันต่อไปครับว่าอดีตนายกรัฐมนตรีคนนี้คนซึ่งเราเคยฝากความหวังไว้ว่าจะเป็นผู้นำที่ดีของประเทศ เขาจะมีแนวโน้มในการที่จะอยู่ฝ่ายไหน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ